ในเปลือกไข่เนี่ยจะมีสารยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เราสามารถที่จะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวดินเป็นกรดช่วยในเรื่องการเจริญเติบโต ช่วยเร่งให้มันสีเขียวมากขึ้น หลักๆ แล้วก็คือมีแต่ส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ นี่ก็คือเราสามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับ ไปโรยใส่ในกระถางเลย ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่เกิดจากส่วนที่เหลือจากการทำครัวของเราเองนะครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปชมการทำปุ๋ยจากเปลือกไข่ครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองสำหรับเนื้อหาและรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ
อาจารย์ครับทำไมเราถึงต้องทำปุ๋ยจากเปลือกไข่ครับ
ครับเหตุที่เราต้องทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นี่นะครับ ก็คือเปลือกไข่เนี่ยเป็นของเหลือใช้จากการประกอบอาหารของเรานะครับ เราก็เลยเก็บมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์
อาจารย์ครับสำหรับเปลือกไข่มีข้อดียังไงบ้างครับ
ครับเปลือกไข่นี่นะครับจะมีส่วนประกอบของสารแคลเซียมนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็แคลเซียมฟอสเฟตนะครับ 99% ของเปลือกไข่นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มไข่ที่ถัดจากเปลือกไข่เข้ามาเนี่ยด้านในนี้นะครับจะเป็นเยื่อหุ้มไข่นะครับตัวบางๆสีขาวๆนะครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับแล้วก็กรดอะมิโน แล้วก็ในเปลือกไข่เนี่ยจะมีสารยับยั้งเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับซึ่งสารเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชที่เรานำไปใส่นะครับ
อาจารย์ครับเปลือกไข่มีประโยชน์ต่อพืชอย่างไรบ้างครับ
เปลือกไข่นี้นะครับก็คืออย่างที่เราอธิบายไปว่ามีสารประกอบที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับตัวแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวดินเป็นกรดนะครับตัวนี้แล้วก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของพืชที่เป็นโรคใบหงิกใบเหลือง แล้วก็ส่วนอีกตัวแคลเซียมฟอสเฟตเนี่ยจะทำให้เขาติดดอกติดผลได้ดีอะมิโนแล้วก็โปรตีนเนี่ยจะช่วย ในเรื่องการเจริญเติบโตช่วยเร่งให้เป็นสีเขียวมากขึ้นนะครับหลักๆแล้วก็คือมีแต่ส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการทำปุ๋ยเปลือกไข่จะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ครับสำหรับการทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับเราก็จะเตรียมเปลือกไข่นะครับเปลือกไข่ที่เรา นำมาประกอบอาหารแล้วก็เป็นส่วนที่เหลือนะครับตัวนี้นี่เราจะผึ่งลมนะครับผึ่งลมให้แห้งสัก 3-4 วันนะครับแล้วเราค่อยนำมาทำแล้วก็จะมีครกนะครับเพื่อที่จะตำให้ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเกลือนะครับใช้เกลือผสมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นตัวดูดความชื้น นะครับทำให้เปลือกไข่เนี่ย ย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ
สำหรับวิธีการทำเราจะต้องทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับสำหรับวิธีการทำหลังจากที่เรานำเปลือกไข่ไปผึ่งลมแล้วนะครับสัก 3-4 วันแล้วเนี่ยเราก็ขยำนะครับตัวนี้เราขยำให้ละเอียดหน่อยนึงนะครับให้เขาเป็นชิ้นเล็กลงแล้วเราค่อยนำมาตำ เราอาจจะตำทีละน้อยก็ได้นะครับตัวนี้
ถ้าเราไม่ตำให้ละเอียดเราสามารถนำไปใช้งานได้ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับแต่การย่อยสลายเนี่ยอาจจะนานหน่อยนะครับถ้าเรานำมาตำให้ละเอียดเนี่ย เขาจะสามารถใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับพืชจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็ว ทีนี้ก็ความละเอียดก็น่าจะได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือเราจะเติมเกลืออีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เราจะ ตำรวมกันไปเลยนะครับ
ถ้าเราไม่ใส่เกลือนี้จะใช้งานได้ไหมครับอาจารย์
ใช้ได้ครับใช้ได้เหมือนกันครับ แต่การย่อยสลายเนี่ยอาจจะช้ากว่าไม่ใส่นะครับเพราะว่าเกลือเนี่ยจะเป็นตัวดูดความชื้นนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือเราสามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ
อาจารย์ครับถ้าเปลือกไข่เราตำมีลักษณะนี้แล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยไหมครับ
ครับถ้าเราตำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการเก็บรักษาเราสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานไหมครับ
การเก็บรักษานะครับเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานนะครับก็คือเขาเป็นเปลือกไข่แห้งเฉยๆนะครับตัวนี้เราก็เก็บใส่ถุงพลาสติกถ้าเกิดเราทำแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ใช้เป็นเวลาเป็นปีนะครับหรือหลายปีนะครับตัวนี้
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการนำไปใช้งานเรานำไปใช้งานยังไงครับ
ปุ๋ยเปลือกไข่เนี่ยครับการนำไปใช้งานก็คือเราจะนำไปโรยในพืชผักที่เราปลูกใส่กระถางนะครับเพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีปริมาณน้อยนะครับไปโรยใส่ในกระถางเลยก็ได้นะครับหรือผสมดินในการปลูกก็ได้ครับตัวนี้
ใช้อัตราส่วนยังไงครับอาจารย์
กระถางหนึ่งนะครับถ้าเป็นกระถางเล็กเนี่ยเราก็ใช้ช้อนนะครับประมาณครึ่งช้อนก็พอแต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่หน่อยแล้วก็ใช้ช้อนหนึ่งหรือ2ช้อนก็ได้นะครับ
อาจารย์ช่วยสาธิตวิธีการนำไปใช้งานให้ดูหน่อยครับ
สำหรับปุ๋ยเปลือกไข่ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ในไม้กระถางนะครับไม้กระถางที่เราปลูกไว้นะครับตัวนี้เป็นกระถางเล็กเราก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับ โรยไปเลยนะครับตัวนี้ พวกนี้นะครับกระถางเล็กนี่เราก็จะโรยไปเลย ถ้าเป็นกระถางใหญ่หน่อยอย่างกระถางตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ไปช้อนหนึ่ง นะครับช้อนเต็มๆเลยนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการทำปุ๋ยเปลือกไข่ครั้งนี้เราใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
คือการทำปุ๋ยเปลือกไข่ครั้งนี้นะครับต้นทุนเราไม่มีนะครับเพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยเราได้จากครัวเราเองนะครับการประกอบอาหารแล้วเราก็เก็บไว้เรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นปุ๋ยที่เกิดจากส่วนที่เหลือจากการทำครัวของเราเองนะครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมไหมครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ การทำปุ๋ยจากเปลือกไข่เนี่ย คือมันมีปริมาณที่น้อยก็จริงแต่มันจะเป็นประโยชน์กับไม้ที่เป็นไม้กระถางเป็นไม้ประดับหรือเป็นพืชผักที่เราปลูกในกระถางนะครับพวกพริกพวกมะเขือที่เราปลูกในกระถางเนี่ยตัวนี้จะได้ผลดีนะครับก็ลองเก็บเปลือกไข่มาทำดูนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นของฟรีอยู่แล้วนะครับทุกครัวเรือนก็มีอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณครับ